ทักทายสบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกระหน่องหมูหวานครับลากาพี่น้อง เอฟ ซี Facebook ครัวพ่อหมานกระหน่องหมูหวานครับคือเก่านั่นล่ะครับมื้อนี้ก็ลงทงผมเอางัวไป ลามไว้นะครับบ่ทันปล่อยเอางัวไปลามแล้วก็มาหาอาหารนะครับมื้อนี้กินข้าวทงคือเก่าครับกินข้าวทงกินข้าวป่าครับ เฮาสิมาหาอาหารครับนี่ล่ะ เบิ่งแต่ว่าน้ำในหนองก็ยังมีอยู่นะครับซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าบ่หลาย นี่คือแหล่งอาหารของเฮาที่ยังพอประทัง ซ้ำฝนใหญ่มานะครับผม ว่าสิหาปลาไปปิ้งหาปลาไปก้อยได้อพี่น้อง เอาเหอะเอางาใหม่มาปกไว้ครับนกมันมาลงกินปลาหน่อยครับ นี่คือแหล่งอาหารของเฮานะครับผม แหล่งอาหาร นะฮะผมเอาเหอะใหม่ขึ้นนะครับ เอาจากพ่อปิ่งหนึ่งกับก้อยหนึ่งนี่นะนะครับผม ปลากระเดือดน้อย ปลากระเดือดน้อยครับ ฝ้ากระห้องอยู่ ฝ้ากระห้องอยู่ครับ มันบ่มีปลาใหญ่ดอกครับ แต่ปลาน้อย แต่ปลาน้อย ปิงก็หลาย เนี่ย ปิงครับ ปิงก็หลายเลยครับปิงหลายเพราะว่าน้ำมันขอน น้ำมันขอนครับ ปิงหลายหลายพี่น้องเลยเห็นบ่นี่ ปิงครับปิง อืม อืม พอได้กินอยู่ดอกครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้กินซุมื้อครับบางมื้อเฮาก็กินหน่อไม้กินไข่มดแดงครับแต่ว่าเห็ดบ่ทันออกเด้อครับ ฝนยังบ่ทันได้ออกครับ ฝนยังมาบ่คัก ฝนยังมาบ่คักครับ พอได้กินอยู่เด้อพี่น้อง พอได้กินอยู่ดอกครับซ้ำสิกินครับผม เนี่ย พวกปลากระดีปลาสลิดน้อยครับเนี่ย พอได้กินได้อยากอยู่ครับ เอาซ้ำนี่ละเนาะเอาขาบหนึ่งครับผม อ่ะวันนี้สิก้อยปลากระเดิดครับ อันนี้ปลากระเดิด แบบสายพันธุ์เก่านี่แหละนะครับสายพันธุ์ดั้งเดิม มันจะมีสายพันธุ์ขาวที่เขาเอ่นว่าปลาสลิด ไก่พันธุ์นั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมครับกระเดิดกระเดิดกระดี ภาษากลางเอิ้นปลากระดีนะครับ สิก้อยปลาสู่เซียนอาจกิน ลองเบิ่ง เพราะมันสิเริ่ม เริ่มหากินยากกันละฝนเริ่มมาแล้วนะครับน้ำในหนองก็เริ่ม มีแน่แล้วครับแต่ว่าบ่ทันหลายบ่ถึงขั้นกับอึ่งออกเห็ดออก
แม่ไข่ด้วย
ใช่แล้วครับ
ซ้ำนี่นะเราสิใส่
อืม
แต่มันออกมา แต่มัน
มื้อนี้สิมีสองเมนูนะครับผมสิมีสองเมนูนั่นคือ เอ่อเมนูก้อยกับเมนูต้มครับผมสิต้มปลาเค็งแม่ไข่นะฮะ ต้มนี่ผมสิต้มปลาเค็งแม่ไข่ครับ ปลาเค็งแม่ไข่หรือว่าปลาหมอแม่ไข่นะครับผม เฮาสิฟักประมาณนี้นะครับ ฝนก็ลิ่นฝนก็นี่มาใหม่มันก็ซุ่มๆที่ติดยากแน่
โอ้หักยอดไปมันแตกเลย
อันไหน โอ้ยแตกได้อาจบดตายได้
หักยอดเทิงไว้
แม่นอืม
เริ่ม เริ่มโรยเริ่มมันไปธรรมชาติของมัน
เออ อ่ะอันนี้เขาเอาสิเอาไว้ใส่ ใส่ต้มครับต้มปลาเค็งแม่ไข่ครับเครื่อง นะ เครื่องแบบบ้านๆนี่แหละบ่มีหยังหลาย อยากได้หลายอยู่มันบ่มี เอาซ้ำเฮามีนี่ล่ะ สิใส่ต้มปลาเข็งนะฮะ ต้มปลาเข็งแม่ไข่
เนี่ยมันต้นน้ำต้นฝน
เออ ส่วนตัวนี้เฮาสิ ใส่ก้อยครับ ใส่ก้อย เดี๋ยวสิไป เดี๋ยวจั่งสิตำอีกรอบหนึ่ง เอาไปใส่ก้อยเวลายำถึกมันจะมีกลิ่นหอม แก้คาวลดคาว จะบ่ใส่หลาย นะครับ ข่าคือกันครับเฮาก็สิใส่ใส่ก้อยครับ อันนี้สิตำเอามันจังมุน ให้มัน ให้มันเป็นอันเดียวกันเลย กับเนื้อปลา เราสิหั่นพริกใส่นำ เพื่อเพิ่มสีสัน แต่ว่าพริกผงเราก็สิใส่อยู่ครับใส่พริกผงอยู่นิดนึงอยู่
น้ำลูกสาเต็มนี่มันซึมออกมาเลยประมาณ
แม่นบ่
แม่น ซึมลงไป
อืม แล้วซื้อมาแต่ทางพุ่นแม่นบ่
แม่น
โอ้
น้ำลูกสาเงี้ยมันเต็ม
เออ
ว่าทางนั้นมันต่ำกว่า
อืม
ทางนั้นมันเลิกกว่า
ต้มปลาเข็งแม่ไข่ครับปลาเข็งแม่ไข่ ผู้ละโตกับเซียนอาจ ฝนตกฟืนเปียก ดินเปียกครับมันติดยาก
แกครับ มีเสียงนกก็มัน
เซียนอาจกำลังคุมไฟครับ ไฟฟืนมันเปียก เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ฟืนเปียกดินเปียก ใช้เวลาเนี่ยจักหน่อยหนึ่ง เราสิบ่ใส่หลายครับ มันสิส้มแรง คันส้มหลายมันก็บ่แซ่บ เอาส่ำมันมันพอดีครับ น้ำคั้นก้อยปลา ตำเอา ข่ากับหัวสิไคร้นี่สิตำเอาครับ มันจั่งบ่เป็นตอนเป็นชิ้น ใหญ่ มันจั่งเข้ากับ ก้อยปลาดีดี เดี๋ยวเราสิมาคนก้อยเด้อครับเด้อ ใส่ผมใส่หม้อต้มปลาครับปกติก็สิคนใส่หม้อแต่ว่าตอนนี้ผมสิคนใส่ คนใส่ครกครับมันจัง มันจังได้คนนะครับมันจังได้คน เฮาก็สิใส่พวกข่า พวกข่าที่เฮาตำครับข่ากับตะไคร้นะครับผม บ่ต้องใส่หลายครับข่ากับตะไคร้แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึง บ่ต้องใส่หลายเพราะว่า เฮาใส่เกลือตอนไปคั่นแล้วนะครับแล้วก็ น้ำปลาแดกนิดนึงบ่ต้องใส่หลายครับมันสิเข้มนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วด้วยนะครับผมขาดบ่ได้ ข้าวคั่วครับแล้วก็ชูรส นี่แหละ ค่อยๆซิมเบิ่ง คนเบิ่ง อ่ะ มันต้องได้คนนะก้อยมันต้องได้คนครับสันบ่แซ่บครับ อ่ะ เหลืออีกอันนึงนะครับก็คือพริกนะครับผม พริกที่เฮาจี้บักพริกแล้วก็เฮาตำมันแหละครับบ่ต้องใส่หลายดอกมันสิเผ็ด จะเผ็ด อืม ปกติสิคนใส่หม้อนั่นแหละนะครับแต่ว่าหม้อเอาเอาต้มปลาแล้วนะครับ สิซิมมันก่อน อืม ซ้ำมันมันพอดีอ้าย
มันพอดีนะ
อืมมันมัน ซ้ำมันมัน บ่สมแห้ง อ๋อใส่ข้าวคั่วอีก อืม ตอนนี้เราก็จะใส่ผักแล้วนะครับ ผักกับพริก ผักกับพริกที่เราหั่นไว้ครับ เพื่อเพิ่มสีสัน คักก็ได้พี่น้องมานี่ ถ้าจะต้มปลา ก้อยปลากระเดือดบ้านเฮาครับปลากระเดือด ถ้าสิปรุงต้มครับบ่ได้ใส่บักขามบ่ได้ใส่หยังได้ใส่หมดแดงครับ ปรุงต้มนะครับน้ำปลาน้ำปลาร้า แล้วก็ ผงนัวครับ อ่ะอันนี้คือก้อยเด้อครับก้อยก้อย ผสมแห้งรอบนี้เอาแบบมันๆครับมันๆอ่ะตัวนี้จะเป็นต้มปลาเข็งแม่ไข่ครับ ถ้าถามว่าไข่อยู่ไสบ่ซั่นครับ นะครับไข่ครับ ไข่นะครับเหลืองๆนี่ครับ ตัวนี้ก็ไข่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ครับม้วนเอามาปีงให้พี่น้องเบิ่งกันล่ะนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นน้ำนะครับ ความสมนี่ผมใส่หมดแดงครับแล้วก็น้ำคั่นส้มปลาน้ำคั่น ก้อยปลาครับความสม อาหารพื้นบ้านครับอาหารตามทงหน้าอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาครับต้มปลาเค็งแม่ไข่กับเซียนอาร์ตนะครับผม แล้วก็ก้อยปลา ก้อยปลาใส่มดแดงครับ แบบบ่สมแห้งครับเอาแบบมันๆนะครับผม กับทงไห่ทงหน้าครับมาเด้อ กินข้าวนำกันครับ เป็นหน้าเซียนอาร์ตครับเซียนอาร์ตโพ้นเฮือนเพิ่นครับเฮือนเพิ่นอยู่พ้นเซียนอาร์ตครับ อ่ะให้เซียนอาร์ตชิมก่อน ลองชิมต้มปลาเบิ่ง ชิมต้มกับก้อย สิเป็นจังได เบาสิบ่สมแห้งได้รอบนี่
สมบ่ดีครับประมาณ
แม่นบ่เอาชิมก้อยเบิ่งบัดนี้
สมบ่ดี
ก้อย
อ่าเนี่ยที่เด็ด
<laughs> ก้อยก็ว่าบ่บ่สมแห้งนะเพราะว่าสุเทื่อเฮาเฮ็ดลวง เฮ็ดลวงมดแดงครับ เอาแบบซ้ำสมพอดีซ้ำสมมันๆเนี่ยนะ บ่ให้สมแห้ง
อ่ะ ผสมมันได้ประมาณ
เออบ่สมแห้งเนาะเพราะว่าเขาเคยกินสมแห้งมันบ่
แม่น
กินสมแห้งมันบ่มันบ่แซ่บมันเสียรสครับก็เลยเอาสมพอดีครับ
มาเลยครับกินข้าวนำกันครับ
อ่ะมามาเดี๋ยวผมก็สิกินกับเซียนอาร์ตครับ อยู่ทงไฮ่ทงหน้านี่แหละครับ
เมนูนากับน้ำมันนะ
ฝนตกก้อนเมื่อคืนว่านก็จะไปมา
ใส่กับตำพริกนี่นะ กินครับ
ตะไคร้กับข่าตำครับ ตำตำ